พรรคก้าวไกลจะเสนอ ญัตติแก้ไขเพิ่มเติม รัฐธรรมนูญเพื่อ ปิดสวิตช์สว
วันนี้ก็เป็นเพื่อไทยก็ขอเป็นแนวทางเรา เพราะฉะนั้นมติของแต่ละพรรคถ้าเราเคารพกันเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหาหรอกมันทำงานต่อไปได้
จริงๆร้อยสิบหกมันไม่ควรจะเป็น เอ่อสิ่งที่มันตั้งข้อหาได้ง่ายๆนะ ผมว่าร้อยสิบหกมัน มันต้องแก้
ที่ไอ้ปิดสวิตช์สวไอ้แก่รัฐธรรมนูญเนี่ย ทั้งหมดคืออะไรฮะ เพื่อประโยชน์ของพวกเขาเอง แล้วก็ใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือใช้หลักการปลูกฝังทางความคิดครอบงำทางความคิดจนกลายเป็นอุดมการณ์ ใช้เด็กนักเรียนนิสิตนักศึกษาเป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่ออะไร เพื่อที่จะให้พวกเขาก้าวเข้าสู่การมีอำนาจ หลักเหล่านี้สิ่งที่ผ่านมาเขายังทำอีกนะเขาบอกว่าจะยกเลิกบทเฉพาะกาลคือสิ่งที่คณะรัฐประหารทำทั้งหมด ตามข้อเสนอของปิยบุตร จำได้ไหมผมเคยเรียนไว้ว่าหลักทั้งหมดเหล่านี้ที่กำลังเดินมานำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูป นะครับพลเอกประยุทธ์ควรจะตั้งคนกลางนะครับเป็นพลเรือนเข้ามาบริหารประเทศแต่เขาไม่ทำเขาจะมาเป็นผู้บริหารเองตอนนั้นเขาควรจะเป็นประธานยุทธศาสตร์ชาติแต่เขาไม่ทำ เขาไปตอนนี้ก็ยืนสองขาเป็นกรรมการยุทธศาสตร์ชาติด้วย ไปเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยไอ้กำงานกรรมการยุทธศาสตร์ชาติจึงไม่รู้จะไปไหนเลยไม่ได้ไปไหนสักอย่าง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันบนยอดดอยนะครับอากาศค่อนข้างจะเย็นหนาวฝนตก นะครับมันอยู่บนม่อนแจ่มก็ไม่ห่างจากตัวเมืองเท่าไหร่ก็ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ก็ประมาณไม่เกิน ครึ่งหนึ่งชั่วโมงเนี่ยขับรถมาผมก็ขับรถขึ้นมาเรื่อย ไม่ได้มานานแต่มารอบนี้ฝนตกอากาศหนาว นะฮะก็อยู่ที่ ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับเลยทีเดียว วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับที่จะนำเสนอเนี่ยก็คงจะเป็นประเด็นเรื่องของการแตกหักกันนะความขัดแย้งกันระหว่างก้าวไกล นะครับ ที่จะกับพรรคเพื่อไทยที่อ้างว่าจะทำการปิดสวิตช์สวไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับไอ้ปิดสวิตช์สวเป็นยังไงมันจะยังไงต่อไปมันจะอะไรยังไงไปดูในเชิงปรากฏการณ์เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ และเข้าสู่กระบวนการการสังเคราะห์ให้ทราบ
พรรคก้าวไกล ยังยืนยันที่จะผลักดัน ให้มีการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญ ฉบับใหม่ ผ่านสภาร่างรัฐธรรมนูญ หรือสสร การตั้งสสร ที่มาจากการเลือกตั้ง โดยตรงของประชาชน เพื่อจัดทำ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ทั้งฉบับ โดยไม่ไปจำกัดว่าห้ามแก้หมวดใดหมวดหนึ่ง จะเป็นทางออกอย่างสันติ ให้สังคมไทยสามารถ หาฉันทามติร่วมกันได้ ว่าระบบการเมืองแบบไหน ที่เรายอมรับที่จะอยู่ร่วมกัน สำหรับญัตติขอแก้ไข รัฐธรรมนูญในประเด็นนี้คือเรื่องสสรนะครับ พรรคก้าวไกล ได้เสนอในที่ประชุมระดับหัวหน้าพรรคของพรรคร่วมฝ่ายค้าน หลายครั้งในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมา เพื่อไม่ให้ไปกำหนด ห้ามสสร แก้ไขรัฐธรรมนูญหมวดหนึ่ง และหมวดสอง แต่สุดท้ายเมื่อเสียงส่วนใหญ่ของพรรคร่วมฝ่ายค้านเห็นต่างออกไป พรรคก้าวไกลจึงขอ ถอนชื่อในการเสนอญัตติเพื่อสงวนความเห็น ในเรื่องนี้เอาไว้นะครับ อย่างไรก็ตาม เมื่อญัตติที่พรรคร่วมฝ่ายค้าน เสนอให้ตั้งสสร เข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภา พรรคก้าวไกลจะ โหวตสนับสนุน ในวาระที่หนึ่ง และจะไปขอแปรญัตติ ในวาระที่สองต่อไป เพื่อให้สสรสามารถโอบรับ เจตจำนงของประชาชนได้ทุกกลุ่ม ไม่ปิดกั้นความคิดและความฝัน ของประชาชนกลุ่มใด ซึ่งสุดท้ายเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน จะเป็นผู้ตัดสินเองว่า เนื้อหาของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ จะเป็นเช่นไร ผ่านกลไกของสสรและการลงประชามติ ประการที่สอง หลังจากที่มีการยื่นขอแก้ไขเพิ่มเติม เพื่อให้มีการตั้งสสรไปแล้ว ลำดับต่อไป พรรคก้าวไกลจะเสนอ ญัตติแก้ไขเพิ่มเติม รัฐธรรมนูญเพื่อ ปิดสวิตช์สว เพราะกล่องดวงใจสำคัญที่สุด เรื่องหนึ่ง ในการสืบทอดอำนาจของคณะรัฐประหาร คือบทเฉพาะกาล ของรัฐธรรมนูญพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่กำหนดให้มีสวสองร้อยห้าสิบคน จากการแต่งตั้งของคสช.และมีอำนาจ ในการเลือกนายกรัฐมนตรี บทบัญญัติเช่นนี้ เป็นการทำลายเจตจำนงของประชาชน และขัดต่อหลักการพื้นฐาน สำคัญของระบอบประชาธิปไตย ดังนั้น พรรคก้าวไกล จึงขอเชิญชวน ผู้แทนราษฎร ที่มาจากประชาชน ร่วมกัน เข้าชื่อ เสนอญัตติแก้ไขเพิ่มเติม รัฐธรรมนูญ ยกเลิกมาตรา สองหกเก้า ถึง สองเจ็ดสอง ในบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เพื่อปิดสวิตช์สวให้ทันสมัยประชุมนี้
มติของแต่ละพรรค ซึ่งก็เคยมีไม่ใช่ไม่เคยมี หลายครั้งที่ก้าวไกลเขาก็ขอ ขอยืนตามแนวทางเขา เราก็ให้ แล้วก็ไม่ได้ทะเลาะกันก็ทำงานมาได้เหมือนเดิมเช่น เรื่องพลกกำลังพลอย่างนี้ใช่ไหมฮะเขาก็ขอเป็นแนวทางเขาเราก็ให้ แล้วถัดจากนั้นมาก็อีกหลายครั้ง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นเพื่อไทยก็ขอเป็นแนวทางเรา เพราะฉะนั้นมติของแต่ละพรรคถ้าเราเคารพกันเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหาหรอกมันทำงานต่อไปได้แล้ววันข้างหน้าก็ยังจะมีอีกเหมือนกันหลายครั้งด้วยว่า มารวมกันหลายๆพรรคนี่บางโอกาสเขาจะขอเป็นจุดยืนของพรรคเขา มีเหมือนกันในคราวที่ไม่นานมานี้ก็ประชาชาติ เกี่ยวกับพรบหรืออะไรเกี่ยวกับ อิสลามเนี่ย เขาก็ขอ ขอเราก็ให้ เพราะนั้นไม่แตกไม่ขัดแย้งหรอกครับเราเคารพกันว่า ก็ขอกัน จุดยืนใครจุดยืนมันแล้วยิ่งรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นโอกาสคิดต่างกันนี่มันเป็นไปได้มันเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นไอ้เนี่ยถ้ารู้ธรรมชาตินี้นี่ พวกผมไม่หนักใจไปได้
สำหรับการพบประชาชนในวันนี้
อี พีที่หนึ่งก็ อยู่ระหว่างทางไปสน.สำราญราษฎร์เลยทีเดียวนะครับ
รถค่อนข้างติดเลยทีเดียวนะครับดูสิ เนี่ยแหละที่บอกไงว่าโครงสร้างพื้นฐานมันไม่ดี เพราะอะไรเพราะการเมืองมันไม่ดีการเมืองมันไม่เป็นประชาธิปไตยรัฐ ไม่ได้รับฟังเสียงของประชาชนไม่ได้ยึดถือผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งเราก็เลยอยู่ในบ้านเมืองแบบนี้ นะครับดูสิรถติดติด
อืม
รถติดมากนะครับผังเมืองนะ หรือว่าระบบขนส่งสาธารณะที่
Infrastructure เนี่ย
ไม่ไม่ดีแล้วก็ราคาค่อนข้างสูง
อืม
คำปราศัยเราก็ เป็นไปตาม กฎหมายทุกอย่างนะเราก็ไม่ได้ปราศัยหรือว่าพูดอะไรที่มันไปทำร้ายใครหรือทำให้เกิดความรุนแรง
ขอเช็ดกล้อง วันนั้นนะครับผมก็ขึ้นไปแค่ไม่ได้ทำอะไรมาก ร้องเพลง Do You Hear the People Sing นะครับ แล้วก็ร้องเพลงเพื่อมวลชน เท่านี้ แล้วก็พูดนิดหน่อย
งงเหมือนกันว่าทำไมจริงๆหนึ่งร้อยสิบหกมันไม่ควรจะเป็น เอ่อสิ่งที่มันตั้งข้อหาได้ง่ายๆนะ ผมว่าหนึ่งร้อยสิบหกมัน มันต้องแก้
ตอนนี้นะฮะทางรัฐบาลทางฝ่ายค้านก็จะทำการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะมีการตั้งสสรขึ้นมานะครับก้าวไกลก็ประกาศที่จะ ปิดสวิตช์สวนะฮะตามข้อเสนอของปิยบุตรธนาธร ช่อนะกลุ่มอนาคตใหม่เดิมนะก้าวไกลเข้ามาจากอนาคตใหม่ที่โดนยุบ นะครับก็เจ้าของก็เจ้าเดิมนะคนเดิมกลุ่มเดิมก็มีการบัญชาการเหตุการณ์เหมือนเดิมก็เดินหน้าที่จะเล่นงานสว นะครับเรื่องของสวผมเคยอธิบายไว้แต่แรกนะครับก่อนที่จะมีการตั้งสวว่าถ้าเดินสวแบบนี้จะเป็นเป้าหมายในการถูกโจมตีเป็นหลัก เป็นไงฮะเป็นอย่างที่ผมเรียนไว้ไหม วันนี้เราเห็นสวมีใครบ้างในประเทศไทยที่มีสวท่านผู้ชมบอกชื่อหน่อยสิ นอกจากอาจารย์วันชัยสอนศิริ นอกจากพี่เอสมชายแสวงการ ท่านผู้ชมหรือหุ้นส่วนรู้จักใครมั้งฮะที่เป็นสว หลังจากที่บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณตั้งขึ้นมาหลังจากที่พลเอกประยุทธ์ตั้งขึ้นมา สุดท้ายคนเหล่านี้เงียบกริบ ไม่มีใครออกมาช่วย พลเอกประยุทธ์อีกเลย นะครับประธานวุฒิสภาท่านก็เป็นคนดีฮะเป็นอดีตตุลาการเป็นอดีตศาลมาก่อน ก็ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันก็ไม่เห็นด้วย นะครับเรื่องการปิดสวิตช์สวนะฮะปิดสวิตช์สวคืออะไรก็ยกเลิกอำนาจสวที่จะให้มีการโหวตนายกรัฐมนตรี นะครับปิดสวิตช์สวคืออะไร นะครับก็คือการที่จะยกเลิกสวไปนะจะต้องมีการเลือกตั้งเข้ามาแทนนะคือพวกเขาที่หวังว่าพวกเขาจะชนะแน่นอนฮะพรรคเพื่อไทยก็ออกมายอมรับนี่ว่าถ้าปิดสวิตช์สวได้เพื่อไทยจะได้ประโยชน์นู่นนี่นั่นเพราะว่าเขาเป็นเสียงข้างมากถ้าใช้หลักการการเลือกตั้งในกติกาเดิมเขาก็จะได้ประโยชน์เขาจะต้องไปได้เป็นรัฐบาลคือเป้าหมายสูงสุดของคนเหล่านี้ ที่ไอ้ปิดสวิตช์สวไอ้แก้รัฐธรรมนูญเนี่ย ทั้งหมดคืออะไรฮะ เพื่อประโยชน์ของพวกเขาเอง แล้วก็ใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือใช้หลักการปลูกฝังทางความคิดครอบงำทางความคิดจนกลายเป็นอุดมการณ์ ใช้เด็กนักเรียนนิสิตนักศึกษาเป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่ออะไร เพื่อที่จะให้พวกเขาก้าวเข้าสู่การมีอำนาจ หลักเหล่านี้สิ่งที่ผ่านมาเขายังทำอีกนะเขาบอกว่าจะยกเลิกบทเฉพาะกาลคือสิ่งที่คณะรัฐประหารทำทั้งหมด ตามข้อเสนอของปิยบุตร จำได้ไหมผมเคยเรียนไว้ว่าหลักทั้งหมดเหล่านี้ที่กำลังเดินมานำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูป นะครับพลเอกประยุทธ์ควรจะตั้งคนกลางนะครับเป็นพลเรือนเข้ามาบริหารประเทศแต่เขาไม่ทำเขาจะมาเป็นผู้บริหารเองตอนนั้นเขาควรจะเป็นประธานยุทธศาสตร์ชาติแต่เขาไม่ทำ เขาไปตอนนี้ก็ยืนสองขาเป็นกรรมการยุทธศาสตร์ชาติด้วย ไปเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยไอ้กำงานกรรมการยุทธศาสตร์ชาติจึงไม่รู้จะไปไหนเลยไม่ได้ไปไหนสักอย่าง ตั้งแต่เลือกตั้งเสร็จมางานกรรมการยุทธศาสตร์ชาติก็เลยไม่ได้เรื่อง ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเลย เพราะอะไรเขาเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองผิด นะครับตอนนี้ก็เดินเป็นสองขา นะครับ สถานการณ์ก็กำลังบีบบีบบีบพลเอกประยุทธ์มากขึ้นเรื่อยๆและผมเคยเรียนไว้นำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูปเป็นหลักการ นะกำลังถูกล่อเร่งล้มเข้าสู่การต่อต้านการรัฐประหารตอนนี้คงชัดขึ้นนะว่ากำลังเข้าสู่การต่อต้านการรัฐประหาร เรียกร้องให้ยกเลิกอำนาจนะครับการรัฐประหารทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสวไม่ว่าจะเป็นการโหวตนายกรัฐมนตรีพวกเขาจะต้องได้ประโยชน์สูงสุดโดยเอาประชาชนนิสิตนักศึกษานักเรียนเป็นเครื่องมือในการต่อต้าน เพื่อไทยไม่เห็นด้วยเพื่อไทยอ้างว่ายังไม่ถึงเวลาต้องให้สสลเป็นคนโหวตจะมาคว่ำตอนนี้เลยก็ไม่ได้ เพราะอะไรทราบไหม <laughs> เขากลัวว่า ถ้ามาคว่ำอะไรตอนนี้มันจะเกิดการรัฐประหารเพราะจู่ๆสองครั้งสองวันที่ผ่านมามีรถถังวิ่งมาวู้ <laughs> วิ่งมาวู้สองวันกลัวโดนยึดอำนาจ ยึดอำนาจหมายว่าไม่ได้เป็นสสอีกต่อไป นะเพื่อไทยก็บอกว่ามันเป็นความคิดเห็นที่แตกต่างกันมันเป็นเรื่องของพรรคการเมืองไม่ใช่มันกลัวโดนยึดอำนาจ <laughs> เรื่องของเรื่องมีแค่นี้มันกลัวโดนยึดอำนาจพอมันกลัวโดนยึดอำนาจเสร็จมันก็เลยเออต้องเลื่อนไปก่อนให้ก้าวไกลเขาโหวตไปก่อนอภิปรายโดยไม่มีการลงประชามติก็แค่นั้นแหละ นะส่วนพลเอกประยุทธ์ปล่อยให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่ออะไรเพื่อซื้อเวลา ซื้อเวลาไปเรื่อยๆรัฐธรรมนูญไม่ได้แก้ไม่ได้แก้หรอก จะตั้งสสลขึ้นมาไปตั้งได้ไงตั้งขึ้นมาเสร็จสสลหนึ่งร้อยห้าสิบคนจะมาจากไหนสมมติมาหนึ่งร้อยห้าสิบคนหนึ่งมาจากการเลือกตั้งเลือกตั้งตอนนี้แพ้ ฝั่งของฝ่ายค้านหมด นั่นหมายความว่ารัฐธรรมนูญก็จะแก้ไปยังฝั่งฝ่ายค้านนั่นหมายความว่าพลเอกประยุทธ์ยอมไหมไม่ยอม เดี๋ยวเกิดรัฐประหาร นะครับนั่นคือประการแรกสอง นะครับ รัฐธรรมนูญถ้าเป็นแบบนี้ขึ้นมาสิ่งที่ตามมาคืออะไรนะครับมาตั้งสสลขึ้นมาเฉพาะสสลบอกเอาเลือกตั้งครึ่งหนึ่งอ่ามาจากฝ่ายค้านรัฐบาลอีกครึ่งหนึ่งผลสรุปรวมกันมา ฝ่ายของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้ครึ่งหนึ่งก็ไม่ยอมที่ต้องเกิดความขัดแย้ง สรุปก็จะมาจบที่การรัฐประหาร เอาไปย้อนหลังแปดสิบเก้าปีที่ผ่านมา ในเชิงประวัติศาสตร์รุ่นส่วนทราบไหมฮะ รัฐธรรมนูญสิบเจ็ดฉบับที่ผ่านมามาจากการยึดอำนาจและการนองเลือดทุกฉบับ ไม่มีฉบับใดเลย ที่ไม่มาจากการนองเลือดไม่มาจากการยึดอำนาจ รัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ร้อยเอกเฉลิมอยู่บำรุงเรียกร้องว่าเอ้ยมันควรจะใช้ปี สี่สิบ มาแทน เพราะมีการยกเลิกองค์กรอิสระให้มาขึ้นตรง กับรัฐบาลทั้งหมด นะครับ ศาลอัยการ จะต้องมาขึ้นตรงกับรัฐบาลและเป็นประโยชน์สำหรับ พรรคฝ่ายค้านโดยฝั่งของทักษิณทั้งหมด เขาจึงต้องทำ เขาจึงต้องทำเพื่อประโยชน์ของเขา ถามว่าประชาชนได้อะไรจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญประชาชนเดือดร้อนอะไรมีรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ผมไม่เดือดร้อนเลยจะเป็นสวว่าให้ผมผมได้รับหนังสือเป็นทางการนะครับว่าการเลือกตั้งในระดับจังหวัด เจ็ดพัน กว่าคนมาจากอำเภอ เจ็ดพัน กว่าคน เจ็ดพันห้าร้อย คนมาระดับจังหวัด ห้าพัน กว่าคนจาก ห้าพัน กว่าคนมาเข้าสู่กระบวนการ สี่ร้อย กว่าคนเข้าสู่ระดับประเทศพอเข้าสู่ระดับประเทศเรียบร้อย กกต.ก็มีการเลือกสองร้อยคนผมก็ชนะเข้าสองร้อยคนสุดท้ายนะครับจนต่อมาคสช.มีหนังสือเป็นทางการมาถึงผมได้ได้รับการเลือกตั้งเป็นสวสุดท้ายพลเอกประวิตรเอาชื่อผมออกไปเป็นที่ไปเป็นสวสำรองผมเดือดร้อนนะผมก็ไม่เดือดร้อน ผมก็ไม่เดือดร้อนนะผมก็ถือว่าผมไปทำตามขั้นตอนผมก็อยากรู้ว่าสุดท้ายเขาจะเอาหลักที่ถูกต้องหรือเขาจะเอาพวกเขาก็ยึดเอาพวกของเขาเอง นะครับ ไม่ต้องแปลกใจสวที่อยู่ณปัจจุบันเป็นข้าราชการทหารโดยส่วนใหญ่ เป็นมาจากสนชผู้ว่าข้าราชการ เป็นสภาสวที่มาจากข้าราชการเป็นสำคัญ นะครับเป็นสภาข้าราชการนะว่าง่ายๆไม่ใช่เป็นสวข้าราชการฝั่งพลเอกประยุทธ์ด้วย นะครับเป็นสภาข้าราชการนะครับสวคืออะไรคือสภาสูงในหลักการปกครองเนี่ย นะครับสวเนี่ยในประเทศอังกฤษมาจากพระมหากษัตริย์เป็นผู้ก่อตั้งเป็นสภาพระ เมื่อก่อนมันอยู่รวมกันสสสวต่อมาเขาขอแยกนะครับว่าพระต้องอยู่แยกต่างหากจึงเป็นที่มาของสวของประเทศไทยสวในสหรัฐอเมริกามาจากการเลือกตั้งเคยมีการเลือกตั้งมาก่อนในประเทศไทยแล้วก็ต่อมาก็มาเป็นการสรรหามาเป็นการแต่งตั้ง เลือกตั้งทางอ้อม นะครับแต่พอฝ่ายค้านเป็นคนเสียประโยชน์ไม่ได้คนของตัวเองเข้ามาก็เลยไม่ยอมก็เลยอยากจะมามีอำนาจก็เลยอ้างโน่นอ้างนี่อ้างนั่นเขามามีอำนาจก็แค่นั้นเอง นะครับการเมืองมันจึงเป็นเรื่องของผู้มีอำนาจ อำเอ๋ยอำนาจเอาเงินฟาดซื้อมาได้มิใช่หรือมีอำนาจ ประดวกเงินตรานะครับ ทุกอย่างเนี่ย มันจึงเป็นเพียงเรื่องของการต่อสู้ของอำนาจ นะครับเท่านั้น นะครับ เงินตราเป็นเรื่องสำคัญ ที่ทำให้อำนาจ การต่อสู้ทางการเมืองเพื่อมียศมีตำแหน่งก็แค่นั้น ตอนนี้รัฐบาลเดินเกมซื้อเวลา เพื่อไทยรู้ไหมรู้ นะครับเขาจะทำยังไงเขาจึงไม่อยากแก้ด้วยเขาจึงอ้างสสลและเขาก็จะเดินเกมบุก พลเอกประยุทธ์เป็นสำคัญจังหวะของเขาไอ้แมวกำลังเดินตอนนี้ไอ้พวกเด็กห้าวก็จะไปแก้จะยกเลิกบุกเฉพาะการโน่นนี่นั่นยกเลิกไม่ได้ นะครับ ไอ้พวกนั้นเป็นหัวหอกไอ้พวกนี้คนแก่ไอ้พรรคเพื่อไทยก็เป็นฝั่งคนแก่ก็ไปอยู่ข้างหลังไอ้พวกไอ้เด็กไปอาละวาดไปโวยวาย เพราะเด็กมันมีความกล้าหาญ นะครับแต่มันขาดปัญญา นะครับขณะเดียวกันผู้ใหญ่มันมีปัญญาแต่มันขาดความกล้าหาญนั่นหมายความว่ามึงก็ไปสู้นะมึงก็ไปรบกันนะ สิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง อย่างไรก็ตามเรื่องนี้นะฮะ ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาการแก้ไขรัฐธรรมนูญถ้ามันมีการแก้ได้จริงมีสองหลักคือหนึ่งการนองเลือด รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ กับรัฐธรรมนูญ เกิดขึ้นเนี่ยนะปี สี่สิบ ที่เขาว่าเรียกร้องจะแก้เนี่ยก็มีการนองเลือดกันก่อนในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับเหตุการณ์พฤษภาทมิฬตายกันเป็นเบือเอาศพยัดคอนเทนเนอร์ไปทิ้ง นะนั่นหมายความว่าถ้าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญชุดนี้ก็ไปดูอดีตที่ผ่านมารัฐธรรมนูญสิบแปดครั้ง ที่ประสบความสำเร็จที่เหลือที่ไม่สำเร็จ นะครับไม่ว่าจะเป็น รัฐธรรมนูญโอ่งแดงรัฐธรรมนูญโน่นนี่นั่นเนี่ยนะฮะ ก็ถูกประหารชีวิตกันหมด ก็ดูนะการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ได้เป็นเรื่องง่ายหรอกนะครับทุกฝ่ายคนที่มีประสบการณ์ทางการเมืองรู้เป็นอย่างดีใครที่กำลังห้าวห้าวอย่างนี้เนี่ยนะคอยดูให้ดีหุ้นส่วนคอยดูให้ดีนะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาความเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้ หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงท พระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน